เที่ยวสวนผึ้งราชบุรี สอง วัน หนึ่ง คืน ตามไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกก็คือ The Scenery Vintage Farm ที่เนี่ยเขาก็จะมีโชว์การแสดงน้องหมาเลี้ยงแกะน่ารักมากเลยอะแถมก็ยังมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเหมาะกับพาเด็กๆมามากๆ แล้วในคูปองเนี่ยสามารถแลกหญ้าเพื่อให้อาหารน้องแกะได้ด้วยนะคะ บรรยากาศดีคือถ่ายรูปได้เพลินๆเลย และมาต่อกันที่โมริดาคาเฟ่มาสวนผึ้งทั้งทีจะไม่เอาเท้าจุ่มน้ำได้ยังไงล่ะคะที่เนี่ยเป็นคาเฟ่ริมธารน้ำเลย คือว่าหมอชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันชิล และมาเติมข้าวเที่ยงกันที่ตำลงเนินกระเทยตำขึ้นชื่อว่ากระเทยตำรับรองว่ารสชาติเนี่ยแซ่บถึงใจ แล้วก็มีเมนูให้เลือกเยอะด้วยแหละ ใครอยากทานอะไรแซ่บๆก็มาแวะกันได้นะ
และคืนนี้ขอพักที่ทีละมาคอตเทจ
เป็นรีสอร์ทที่แบบบรรยากาศดีมาก อยู่ในพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยหุบเขา บรรยากาศดีคือฟินมากเลยค่ะมะเหมี่ยวพักเป็นบ้านปีกไม้นะคะ จะนอนได้ทั้งหมด สี่ ท่าน แล้วก็มีสระน้ำส่วนตัวด้วยนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีให้ครบครันเลยค่ะ เรียกได้ว่ามาแต่ตัวเลยนะ แถมตกดึกเนี่ยสามารถสั่งหมูกระทะแล้วก็อาหารจากครัวขอนไม้มาทานที่ห้องพักได้ด้วย ทานไปชมวิวภูเขาไปบอกเลยว่าฟินมากๆ แถมรายอาหารเช้าเนี่ยจัดเต็ม เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง มีให้เลือกทั้งอาหารไทยแบบอิ่มท้อง มีขนมปังเบเกอรี่ สลัดแล้วก็ผลไม้ไว้ให้ด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งที่พักที่เราชอบมากต้องมาอีก เช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอไปเดินเล่นที่ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดเนี้ยก็จะเน้นเป็นขายสินค้าพื้นบ้าน แล้วก็จะไม่ให้ใช้พลาสติกด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยจะห่อด้วยใบตองน่ารักมากๆเลย มีอาหารแล้วก็ของกินเล่นให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ใครที่อยากมาชมวิถีชีวิตของชาวชุมชนกะเหรี่ยงก็แวะมาเที่ยวได้น่ารักจริงๆ จบไปแล้ว สองวันหนึ่งคืนกับสวนผึ้ง สวนผึ้งเนี่ยเที่ยวง่ายๆใกล้กรุงเทพใครจะมาเนี่ยกด save คลิปไว้เลยนะคะ